ເປັນอะไรคืออยากนอนเนาะ
อยากหลับ
ฮะ
กินยาแล้วมันอยากนอน
<coughs> กินยาหลายอยากนอน โอ้ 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 เฮาสิได้เมือบ้านแล้ว เฮาสิเมือรักษาโตกับข้าวพี่น้อง อันนี้ก็คือพุงหมู ได้มาในราคา
60
60 บาทพี่น้องนี่นะ บ่ได้ถูกๆ เลยพี่น้อง
มันก็ได้หลายกว่านี้อยู่ กินไปสองห่อ
บ่ ก็อันนี้นะสิเป็น 30 เฮากินไปแล้ว 30 คันแม่นอยู่บ้านเฮาก็สิได้กินแกงเห็ดเผาะ เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดโพน เห็ดซัมมะปิ แต่อยู่พี้ก็ได้กิน ถ้าเงินหลายก็สิได้กิน แพงบ่ โอ้ย เห็ดเผาะโลละ 600-700 ພຸ້ນบ่จัก เฮาเสิร์ชเข้าไปเบิ่ง 300-400 เฮาก็เลยว่าอดเอาซะ มา มาพี่น้องกินข้าวนำกัน นัวๆ <coughs> คันว่าแจ่วก็ว่าคักแน่ น้ำพริก บ่ได้มีหัวหอมอิหยังเลย หมากพริก แป้งนัว น้ำปลาบ่ ใส่ขมอีก เพี้ยขมๆ บีขมๆ มันบ่มีเงินซื้อหัวหอม หอมแพง ทุกอย่างแพง ข้าวพี่น้อง โอ้ ข้าวแซ่บๆ พี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนำกัน อันนี้นะ ข้าวเช้าก็แม่น เที่ยงก็แม่น แลงก็แม่น ขอโทษ โทษ มันคือเผ็ดแท้นี่ ฝนก็สิตกบ่ฝน หมดฝน เตรียม เฮาต้องกินก่อน เดี๋ยวลูกค้ามามันสิบ่ทัน ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงครึ่งบ่ เฮาสิฮอด 4 โมงแล้วบ่ บ่เด้อ มันสิฮอด 4 โมงแล้ว แจ่วอะ ผมของผมเนี่ย วันจันทร์พี่น้อง วันที่เท่าไหร่ วันที่ 4 สิงหา จะเฮ็ดงานมื้อเบิ่งวันที่ ตอนนี้วันจันทร์ มันก็บางจันทร์ก็ลูกค้าหลายเนาะ นี่ 30 บาท คนหกไหม <coughs> 50 บาทกินคนเดียว <coughs> เมียบ่กิน เมียย่านพวกมันอิ่ม เอารสชาติเดียว เอาไม่ใช่ปีคม เอาไปซื้อมาอย่างเอง เอาของเขายังไงหรอ มันกินข้าวแม่จังบ่เปลืองครับ แมงวันก็หลายขนาด เรื่องน้ำโตนตาตา
น้ำสิเบิดบ่จ๊ะ
<coughs> ทั้งน้ำ ฮ้อนเลยพี่น้อง เอา มันซอยจุแล้ว เรื่องของ แล้วก็ ทำลายไปเลยเพื่อ คงแก่ๆหนวกข้าวย่าง เอาทายได้ไหม
ลง
มันได้เห็นว่า พายุจะเข่าแล้ว โธ่ กินมากแล้วป่ะจ๊ะ พบกันทุกวัน พบยุทุกวัน มาหาไอซีเฮา ไอซีว่าจะกินมากินนี่ก็ค่ะ มันบ่เห็นมามันไกลคน มาได้เลย มาอยู่วัลี อยู่คลองศรีธัญญา อยู่ทางถนนชะอันยังก็ ถนนยัง
ถนนนั้น บึงยี่โถ
ฮะ
ถนนบึงยี่โถ แถว
ต้องหาที่บอกจังไดเฮาก็ได้ บ่ไกลกับซีซีบันได ประมาณ 4-5 กิโลบ่ แถวหมู่บ้านรื่นตาดี อยู่ นั่น นี่นะ ทางเขาก็สิเป็นเขาเจริญป้ายใหญ่ๆเลย มันอยู่ทางรังสิต แม่นเนาะ
ตรงข้ามกับวัง
อ่ะจากวังยังก็ลืมชื่อ มันใช่ นั่นจะอย่าจิ้วพี่น้อง
เสียมารยาท
ผมบอกแล้วมันอิ่มแล้ว ว่า แต่มันอิ่มแล้วเขากินน้ำมันก็เอือกเอาเขาไม่หอม โอ้ยเอาอย่างวันตัวนี้ก็ได้ ตัวแม่บ่วะ ตอนแบบตัวหมู อืม อีกบ่นาน <coughs> จะได้เมื่อบ้านแล้วพี่น้องใจบ่ดีแล้ว เมื่อก่อน เมื่อ รักษาตัว ทั้งสองคน เฮากับแฟน นี่เฮากับตา อะไรไป <coughs> คนอื่นเขาเมื่อแบบมีความสุขบ่ <laughs> เฮา ค่อยเมื่อแบบอยากเรื่อง เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ จบไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง เลยขอบคุณขอบใจเดี๋ยวเขามาชมพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ไปก่อนพี่น้อง ข้าวทั้งใหม่ สบายดี